โอ้โห นี่ทุกคน ผมมาช้าไป 1 วันนะครับ ดูดิ โอ้ ดู เห็ดโคนขาว ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี่น่าจะแบบดอกแข็งๆ กันอยู่นะครับ นี่ผมมาช้าไป 1 วัน ดูดิ โอ้ ดู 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 เห็ดโคนขาว โอ้ นี่ดึงเอาเลยได้เลยเนี่ย โอ้ นี่ นี่ โอ้โห เสียดายนะครับ ถ้ามาเมื่อวานนี่ต้องแบบดอกแข็งๆ เลยเนี่ย โอ้ ดูดิ เยอะมาก เห็ดโคนขาวนะครับ ช่วงนี้ป่าจังหวัดพะเยาเห็ดโคนขาวออก ดูดิ โอ้โห โอ้โห เยอะมาก ตรงนี้อีก เดี๋ยวเขี่ยดูอีกนะครับ นี่ทุกคนครับ เห็ดโคนขาวกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเราเจอตั้งแต่เมื่อวานนี้น่าจะแบบ โอ้โห ดอกแข็งๆ สวยๆ เลยนะครับเนี่ย โอ้โห มาเจอช้าไปวันหนึ่ง ดู ทุกคนดู นู่นๆๆๆ อยู่นู่น เห็นไหม เห็ดโคนขาว นี่ ตรงนี้อีกขาวๆ ตรงนู้นนี่นะครับ เดี๋ยวผมมุดเข้าไปเก็บก่อน โอ้ โอ้ เห็ดโคนขาว อุ๊ย นี่ นี่ ถอนได้เลยนะครับ โอ้ เห็ดโคนขาว นี่ ช่วงนี้เขาถอนง่าย อ๋อ โอ้ย ยุง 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 เอ๊ะ ทุกคน เห็ดโคนขาว เยอะมาก นี่ทุกคน เห็ดโคนขาวกลุ่มนี้ยังเก็บไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเก็บต่อก่อน โอ้ เยอะมาก เยอะมาก โอ้โห นี่ทุกคน เจออีกแล้ว เจอเป็นกลุ่มๆ เลย เห็ดโคน เห็ดโคนขาวนะครับ มันบานได้สักวันสองวันละ ช่วงนี้ก็เลยแบบบางต้นนะถอนง่าย เพราะว่าเหมือนรากข้างล่างเขาเริ่มแบบแก่เนาะ มันไม่ได้เหนียวอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย น่าจะแบบได้ดอกแข็งๆ กว่านี้เยอะเลยนะครับนี่ โอ้โห นี่ทุกคน แต่ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ นี่ผมได้เป็นกลุ่มๆ เลยนะ เห็ดโคนขาวดูดิ แป๊บเดียวเนี่ยแบบเกือบได้ครึ่งกระแป๋งแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ทุกคน เห็ดโคนขาวทั้งนั้นเลยทุกคน เห็นปะ โอ้โห นี่ เนี่ย เยอะมาก โอ้โห เห็ดโคน เห็ดโคน นี่ โอ้ ช่วงนี้จังหวัดพะเยา เห็ดโคนขาวออกเยอะจริง โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ ดูดิ เยอะเลย นี่ ได้อีกเต็มกำมือเต็มๆ เลยนะครับ ว้าว นี่ โอ้ย เจออีกแล้ว เห็ดโคน เห็ดโคน โอ้ย อันนี้หลุด โอ้ย อันนี้ก็หลุด สองดอกเล็กนี่หลุดออกมาเลยนะครับ มันน่าจะออกหลายวันละ 2-3 วันแล้วเนี่ย โอ้ เห็ดโคน โอ้ สี่ดอก ว้าว นี่ทุกคนครับ ได้เพิ่มมาอีกสี่ดอก นี่ทุกคนครับ ผมมาเจอเห็ดโคนตรงกลุ่มนี้อีกสามดอก เมื่อกี้ตอนเก็บไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ โอ้โห ดูดิ ดอกแข็งๆ กรุบๆ เลยทุกคน เมื่อกี้ลืมถ่าย ลืมกดถ่ายนะครับ โอ้โห โอ้ ทุกคนดูนี่ โอ้โห เห็ดโคน เห็ดโคนออกรอบจอมปลวกเลยทุกคน ดู โอ้ นี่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  เห็นไหม ดอกตูมๆ นี่ดอกบานอีก โอ้ แล้วก็ดอกตูมอยู่ฝั่งนู้นอีก เห็นปะ โอ้ ออกรอบจอมปลวกเลยทุกคน โอ้ จอมปลวกนี้ โอ้ย เห็ดโคน ปะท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 ะ ดูดิ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ โอ้ โอ้ย ทุกคน นี่ ซ่อนอยู่ในนี้ก็มีดู โอ้ย ดู หนึ่งดอก โอ้โห โอ้โห สองดอก โอ้ สามดอก นี่ซ่อนอยู่ในจอมปลวกตรงนี้ เอายังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห ดูดิ โอ้ย รากหายไปนิดนึง นี่มีฝั่งนู้นอีกนะครับ เดี๋ยวเก็บอีก ดูดิ โอ้ เห็ดโคน โอ้โห นี่ ออกรอบจอมปลวกเลยนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย โอ้โห ฝั่งนู้นอีก ตรงนี้อีก นี่อีก ดอกตุ่มๆ นี่ดอกตุ่มๆ ดอกตุ่มๆ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้อีกสองดอก ดูดิ สามดอก โอ้ย เขาออกรอบจอมปลวกเลยนะทุกคน โอ้ นี่ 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 หนึ่งดอก นี่ นี่ เอ้ย เอ้ย นี่นะ สองดอก โอ้ นี่ทุกคน โอ้ เห็ดโคนกลุ่มนี้ที่เราได้ ดูดิ โอ้ย ดูดอกตูมๆ โอ้ย สวย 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 สวยมากทุกคน โอ้ ดู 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 ดอกบานๆ อีก สวยมาก สวยมาก นี่ โอ้ โอ้ ดูดิ โอ้ ทุกคน โอ้ นี่ทุกคนครับ วันนี้เรามาหาเห็ดโคนเห็ดปลวกกัน สภาพป่าที่มาหามันก็จะแบบรกๆ ทึบๆ ประมาณนี้นะครับ จะมาหาเห็ดโคนบริเวณแบบนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับ สภาพป่ารกๆ หน่อยนี่ก็ยังพอมีเห็ดโคนออก อย่างที่ผมเก็บได้เมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวหาต่อกันครับ โอ้ ทุกคน ผมไม่คิดว่าเราจะยังเจอเห็ดระโงกเหลืองนะครับ ช่วงนี้ ดูดิ โอ้ ยังออกอยู่เลยอะ เห็ดระโงกเหลือง โอ้ ดอกสวยๆ มากเลยนะครับนี่ เหลืองสวย ดอกแข็งมาก ไม่เละเลยนะครับ นี่ โอ้ สวยมาก นี่ทุกคนครับ บริเวณริมห้วยตรงนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดระโงกเหลืองนะครับ ดอกสวยๆ เลยอะ เหลืองสวยมาก นี่ทุกคนครับ วันนี้ผมได้เห็ดเกือบเต็มกระแป๋งนะครับ มีทั้งเห็ดโคน เห็ดหล่ม หรือเห็ดไคเนี่ย นี่ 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 เห็นปะ โอ้ เกือบเต็มกระแป๋งเลยนะครับ เห็ดระโงกเหลืองก็ยังได้เนี่ย แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะเดินกลับบ้านแล้ว ฝนตกลงมาปรอยๆ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาหากันใหม่ วันนี้กลับก่อน นี่ทุกคนครับ ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ดูดิ โอ้โห นี่เห็นไหม สองกะละมังนี่ อันนี้เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนขาว นี่ แล้วก็อันนี้เห็ดโคน เห็ดปลวก เห็ดปลวกตาบ เห็ดปลวกหลวง นี่เห็ดโคน เห็ดโคนแดง แล้วก็เห็ดโคนดำนะครับ มีด้วยนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเห็ดโคนดำ ดูดิ โอ้โห ดอกโตๆ ก็มี ดู โอ้โห นี่เห็ดโคนเป็นกะละมังเลยนะครับ อันนี้คือเห็ดโคนขาว อันนี้เขาน่าจะบานได้ 2-3 วันแล้วนะครับ นี่ แต่ยังเหนียวกินได้นะครับ นี่ สองกะละมังนี่คือเห็ดโคน เห็นไหมล่ะครับ แล้วก็นี่เห็ดลม เห็ดลมหรือเห็ดไค โอ้ ได้เต็มถาดเลยนะครับทุกคน แล้วก็นี่เห็ดนานาชนิด นี่ยังมีเห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว แล้วก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดงนี่ เห็ดหน้าม้อยหรือเห็ดหน้าแร่ มีเห็ดหลายชนิดเลยครับทุกคนวันนี้ โอ้โห เยอะมาก